นะครับ ใครมีโซ่นะครับโซ่เก่าๆนะครับ ใช้แทน ไอ เอ็นนะครับเอ็นตัดหญ้าได้นะครับตัดดีกว่าเอ็นตัดหญ้าแล้วก็ทนกว่าเอ็นตัดหญ้าเยอะเลยครับผมนะครับ โซ่เลื่อย แต่ขี้เกียจเจาะก็เชื่อมมาครับผม เชื่อมนี้ก็อยู่ครับ ขอให้ตัวนี้มันโยกแล้วสลักได้นะครับ มันจะไม่ไปอะไรเลยครับผม ตัวที่สอดเอ็นนะครับตัวที่สอดเอ็นนะครับ ก็มาเจาะ รูนิดหนึ่งนะครับใส่กับคู่ขาคู่นะครับ ก็ตอกตะปูนิดหนึ่งนะครับผม ดีกว่าเราไปใส่เอ็นนะครับนะ เอ็นนี่ผมทิ้งไปเลยครับซื้อมา ชุดหนึ่งทิ้งไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาทุบให้แบนๆนะครับ แล้วก็เจาะรูแล้วก็ให้เหลือ เอ็นนี้ครับคู่เอ็นนะครับ ใส่เข้าไปคู่นะใส่เข้าไปคู่อย่างนี้ครับผม ใส่เข้าไปคู่นะคู่ ซ้อนเข้าไปนะครับแล้วก็เจาะรูมาร์กแล้วก็เจาะรูเลยครับผม เจาะรูตรงนี้ครับ เจาะรูตรงนี้นะครับ ดีกว่าเอ็นเยอะครับผมนะครับ เชื่อลองดูได้ครับผม นี่ผมก็จะทำเผื่อไว้นะครับผมเพราะว่ามีเครื่องตัดหญ้า2เครื่องครับ เครื่องเล็ก สองแรงนะอันนี้ก็จะไปตัด นี่ตั้งแต่มีควายอยู่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยน ของญี่ปุ่นนะครับผมเครื่องเล็กสองแรง เล็กจริงๆ น้องใช้ทนใช้นานครับผมผสมเครื่อง2ที ว่าจะขายอยู่ครับใครสนใจทักได้เลย จะขายสัก1,100นะ ได้ไหมเนี่ย ครับ เครื่องตัดหญ้า ครับผม